สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินกันหนึ่งปลานี่แหละจ้ะ นี่จ้ะหนึ่งปลาแซ่บๆแล้วก็น้ำพริกปลาร้าจ้ะ มื้อนี้กินแบบฟ้าวๆเลยจ้ะ เฮ็ดงานกะบ่าย กะบ่ายสิไปเฮ็ดงานแล้ว เวลาจำกัด กินแล้วบ่จ้ะข้าว นึ่งปลาทิ้งไว้หม้อก็เกือบไหม้ <laughs> มัวแต่เฮ็ดโทรศัพท์ พอเฮ็ดคลิปลองมาเฮ็ดเบิ่งแล้วยุ่งคักเด้อจ้ะ คนถ่ายคลิปบ่อยู่ เพิ่นไปโรงเรียน มาจากวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นแหละสิสอนเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวบ่แม่นว่าสอนเด้อจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดประมาณเฮ็ดจั่งใดแบบว่า เฮาบ่ต้องเน้นแบบว่าอิหยังยุ่งยากมากมายอะจ้ะเพราะว่า ไอ้คลิปอยากนำเสนอแบบว่าเฮ็ดง่ายๆแบบว่ากินอยู่ง่ายๆอะนะจ้ะ บ่ต้องไปว่าเวอร์วังอลังการอิหยังจั่งซี้นะแบบว่าเฮาเฮ็ดอยู่แบบกินอยู่แบบธรรมชาติ เพราะว่าหมู่อยู่โรงงานก็บอกว่าเออฉันก็อยากรู้ว่าเธอเฮ็ดอาหารไทยจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเธอมาเฮ็ดให้ฉันเบิ่งแหน่เด้อจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วคลิปต่อๆไปอะค่ะ อาจสิเว้าเป็นภาษาจีนไปนำค่ะถ้าพี่น้องอยากเรียนภาษาจีนก็ เรียนไปนำคลิปเลยก็ได้จ้ะแล้วก็ แอดมาถามเลยว่าแอดข้างล่างมาถามเลยว่าเออคำนี้ว่าเป็นมันหมายความว่าจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้น่ะจ้ะจะสิตอบให้เลยเด้อจ้ะ เพราะว่า โรงงานอยู่เมืองไทย หลายโรงงาน เขาก็ต้องการคนที่รู้จักเว้าภาษาจีนนะคะสำหรับว่าพี่น้องคนใดที่เคยมาไต้หวันแล้วเพิ่นรู้แล้วอิหยังแล้วก็ บ่สนใจก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะแต่ว่าถ้าพี่น้องไอ้คนใดที่ยังบ่รู้ยังบ่เคยเรียนภาษาจีนอิหยังซี้อยากเรียนภาษาจีนจั่งซี้ก็ถามมาได้จ้ะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเดี๋ยวสิตอบให้ฟัง แจ่วปลาแดกนี่ก็ ตำไว้เลยจ้ะตำใส่ตู้เย็นไว้เลย เวลาเรากินก็บ่ต้องมาตำยาก บ่ต้องมาตำหลายเทื่อ ตำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จ้ะบ่เสีย คือเราไปซื้อของอยู่ข้างนอกกันแหละ เขาก็ ตำไว้คือกันจ้ะ เฝ้า เข้างานเที่ยง เข้างานเที่ยงเลิก3 ทุ่มอาทิตย์นี้4 มื้อแล้วถ้าวันธรรมดานะจ๊ะสิมีเวลาเฮ็ดอยู่คลิป เพราะว่าตอนแลงน้องเพิ่นถ่ายให้ลูกชายจ้ะ ลูกชายเพิ่นสิถ่ายให้ เฮ็ดคนเดียวนี่อย่างยากเลยจ้ะต้องตั้งกล้องตั้งหยังแบบว่าเฮาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่จั่งซี้ก็หางเที่ยมุมกล้องมันก็ หายากนะเฮายังหาบ่ถูก ต้อง ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ด ไปเรื่อยๆล่ะเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮามา บางเทื่อเวลาออกไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้ล่ะเวลาคน อยู่ไต้หวันเขาใช้ชีวิตกันจั่งใดนะคนจีนเขาใช้ชีวิตกันจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าบางคนที่แบบว่าเพิ่นบ่เคยมาเนาะเพิ่นบ่เคยมาแต่ส่วนมากคนไทยเด้อจ้ะคนไทยก็ คือรู้ๆกันอยู่แล้วก็เคยมาไต้หวันนะจ๊ะมาเฮ็ดงานมาหยังจั่งซี้นะ แต่ว่า เว้าเรื่องเปลี่ยนช่องใหม่ชื่อช่องใหม่เด้อจ้ะ ชื่อช่องใหม่ เป็นหยังคือเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ แบบว่า พอมีหมู่ไต้หวันเพิ่นอยากเบิ่งเวลาเพิ่นสิกดเข้าหาช่องนะมันจะกดง่ายก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่าช่องไทย Thai by one นะจ๊ะ Thai by one เป็นหยังคือชื่อช่อง Thai by one มันคือกันกับมันความหมายมันคล้ายๆโตเจ้าของนะ Thai by one มันหมายถึงว่า คนไทยคนเดียวอะจ้ะ เมิดโรงงานน่ะจ้ะพี่น้อง มีคนไทยคนเดียว มีคนไทยคนเดียวเลยจ้ะ คือพี่วันนี่แหละจ้ะมีคนไทยคนเดียว นอกนั้นเด็กน้อยเวียดนามแน่ สาวเวียดนามที่เขาแต่งงานมาแน่จังซี้นะ เมิดโรงงานมีคนไทยคนเดียวอยู่กับเขาเจ้า แล้วมันสอดคล้อง กับที่เจ้าของเฮ็ดงานอยู่ มาจากสาเหตุที่อยากเปลี่ยนช่องใหม่แล้วมันก็เอิ้นง่ายนำ มันก็เอิ้นง่าย เนี่ยเฮา พิมพ์เป็นภาษาไทยว่าชื่อช่องเก่ามันชื่อวันวันชาแนลจั่งซี้นะ คิดว่ามาคิดๆเบิ่งแล้วเฮาเพิ่งเริ่มเฮ็ดใหม่เนาะ ถ้าเฮาสิเปลี่ยนเฮาก็ฟ้าวเปลี่ยนเลยจั่งซี้นะ เพราะว่าย้านหยัง ย้านเขาเจ้าแบบว่า พอหมู่คนจีนเขาเจ้าอยากสิกลับ อยากสิกดไปเบิ่ง อยากสิกดไปเข้าไปเบิ่งจั่งซี้นะ เขาสิหากดยาก เขาสิพิมพ์ภาษาไทยยาก แต่ว่าเขาต้องแคปเอาจั่งซี้นะ ต้องแคปเอา ถ้าต่อไปถ้าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษจั่งซี้ เป็น Thai by one จั่งซี้ เขาเจ้าก็กดเข้าไปเบิ่งง่าย กดเข้าไปติดตามง่าย เพื่อสิมีคนอยากเบิ่งอะนะ เว้าไปเพื่อไปซั่นล่ะ แบบหมู่โรงงานเขาแนะนำมาจ้ะ เขาเจ้าว่า แล้วเขาอยากหาช่องเฮาจั่งซี้นะ เพราะว่าเป็นบางคลิปเด้อจ้ะ บางคลิปนี่ก็สิเว้าบ้านเฮานี่แหละจ้ะ เว้าภาษาบ้านเฮาแหละ ภาษาลาวนั่นล่ะ ลาวบุรีรัมย์น่ะเนาะ ผู้ใดเขาว่า โอ๊ย เธอเป็นคนที่ไหน เป็นคนบุรีรัมย์ เขาว่า โอ๊ย คนเขมร มันบ่แม่นเด้อจ้ะ เฮาเป็นคนลาว โรงงานอยู่ใกล้บ้านเนี่ยจ้ะ ขับรถไปประมาณ 5 นาที ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ลูกไปเรียนก็ใกล้ โรงงานก็ใกล้ ก็เลยนี่แหละ ก็เลยย้ายมาอยู่แถวนี้ ย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้ เพื่อความสะดวกของลูก เฮาก็ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดใกล้นำ สะดวกสบายจ้ะ อยู่นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเมืองไทเป เขตเปโถนี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นออนเซ็นจ้ะ ที่เคยลงคลิปให้เบิ่งอะ แล้วมื้อหน้าว่างๆ สิพาไปเบิ่งบ่อที่มันเป็นออนเซ็นนะคะ มันเป็นบ่อที่เขาบอกว่า 1 ใน 3 ของโลกอะจ้ะ ที่มีน้ำไอ้แร่ที่ดีที่สุดต่อสุขภาพ แล้วเฮาเป็นหยังคืออาบน้ำแร่เวลาอากาศหนาวๆ บางคนน่ะจ้ะ สิปวดกระดูกกระเดี่ยว ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าอิหยังซี้นะ บ่สบาย ปวดไหล่ปวดหยังเวลาเฮ็ดงานซี้ เขาเจ้าสิไปแต่เช้าเลยจ้ะ ไปตั้งแต่ตี 5 ไปตั้งแต่ตี 5 เลย เขาเจ้าไปแช่ ค่าเข้านี่ก็บ่แพงจ้ะ ค่าเข้านี่ก็บ่แพงแต่ว่ามันเป็นอ่างรวมเลยจ้ะเป็นในสวนอ่างรวมแต่ว่าเขาก็มีที่ปิดกั้น อ่างรวมแล้วก็จะมีห้องน้ำมีหยังให้เฮาแบบว่า อาบน้ำล้างตนล้างโตจั่งซี้นะ มันมีบัตรรู้สึกว่าสิประมาณ ไอ้ บ่ถึง100อะจ้ะแค่หนึ่งบ่ถึง100แต่ว่าถ้าเฮาไปแบบว่า อยู่ในโรงแรมในห้องในหยังในโรงแรมจั่งซี้นะ แบบนี้ก็สิแพงนะจ๊ะมันจะเป็นอ่างปางอ่างส่วนตัวคือว่าในห้องของเฮาเองนะจ๊ะ ถ้าเขาไปพวกที่ถ้าเขาไปพักผ่อนนี่หยังซื่อๆก็ ประมาณ2 ชั่วโมง ไปอาบน้ำจั่งซี้ไปแช่จั่งซี้ส่วนตัว บ่กล้าไปอาบนำคนอื่นจั่งซี้นะบ่กล้าไปแช่ในโรงอ่างเดียวกับคนหลายจั่งซี้นะ ก็ประมาณ ไอ้2 ชั่วโมงนี่ก็ประมาณ1,000ค่ะ ประมาณ1,100ประมาณ1,100ก็แล้วแต่โรงแรมนะคะแล้วแต่ไอ้บนที่ ห้องของเขาแบบว่าเขาไอ้ตกแต่งแบบใดหยังจั่งใดดีบ่แต่ว่าบางโรงแรมนี่ก็จะแพงหลายจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะโอ้โหว่าผิด สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยว ไอ้ ว่างๆ เดี๋ยวเรามันจังมาถ่ายคลิปกันใหม่เนาะจ้ะฝากไปเฮ็ดงานหลายเด้อจ้า ฝากในเด้อจ้า Thai by one นะคะ สวัสดีค่ะ